คำเตือน เรื่องราวที่เกิดขึ้นในคลิปวิดีโอนี้ เป็นเหตุการณ์สมมุติที่ไม่ได้เกิดขึ้นจริง และไม่ได้เกี่ยวข้องกับบุคคล และสถานที่จริง หรือเหตุการณ์จริงแต่อย่างใด สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผม Shinzomaru จะมาสปอยการ์ตูนเรื่อง Berserk นักรบวิปลาสดาบควายชายคลั่งตอนที่ 3 ความเดิมจากตอนที่แล้ว กัสได้ออกเดินทางมาตามหาแคสกาที่หอคอยแห่งการพิพากษา ซึ่งที่หอคอยแห่งการพิพากษา กัสก็จะได้เจอกับเพื่อนเก่าของเขา ซึ่งนั่นก็คือคุณหนูฟาเนเซ่แห่งกองทัพอัศวินโซ่เหล็กศักดิ์สิทธิ์ เพราะกองทัพอัศวินโซ่เหล็กศักดิ์สิทธิ์ได้รับคำสั่งมาจากศาสนาจักรให้ไปคอยอารักขาและนำทางหลวงพ่อมอกุสไปที่หอคอยแห่งการพิพากษา หลวงพ่อมอกุสคือใคร หลวงพ่อมอกุสก็คือ บาทหลวงที่คอยทำหน้าที่ ตัดสินว่าใครคือพวกแม่มด ตัดสินว่าใครคือพวกนอกรีต ซึ่งในอดีตจริงๆแล้ว การล่าแม่มด มันก็ไม่เชิงว่าจะเป็นการปราบคนชั่ว แต่มันเหมือนว่าจะเป็นการกำจัดคนที่เห็นต่างคิดต่างกับศาสนาจักรซะมากกว่า มันก็เลยทำให้ชาวบ้านหลายๆคนไม่ค่อยพอใจ ที่หลวงพ่อมอกุสมาพรากชีวิตของคนที่พวกเขารักไป ด้วยการตัดสินว่าพวกเขาเหล่านั้นเป็นพวกนอกรีต ชาวบ้านที่เคียดแค้นเหล่านั้นก็เลยได้รวมตัวกัน แล้วก็เข้าโจมตีหลวงพ่อมอกุส ระหว่างที่หลวงพ่อมอกุสกำลังเดินทางอยู่ในรถม้า แต่บังเอิญว่าหลวงพ่อมอกุสมีแก๊งนักทรมานแลนเจอร์คอยอารักขา พวกชาวบ้านก็เลยทำอะไรหลวงพ่อมอกุสไม่ได้ ซึ่งแก๊งนักทรมานแลนเจอร์ก็คือลูกศิษย์ของหลวงพ่อมอกุสที่จะคอยทรมานผู้ต้องสงสัย เพื่อให้พวกเขาเหล่านั้นยอมรับสารภาพว่าพวกเขาเหล่านั้นเป็นพวกแม่มดหรือพวกนอกรีตนั่นเอง ซึ่งก็แน่นอนว่ามีหลายๆคนที่ไม่ได้เป็น แต่ก็ต้องยอมรับสารภาพออกมา เพราะทนความเจ็บปวดไม่ได้ แต่ถึงแม้จะเห็นว่าดูโหดๆกันแบบนี้ แต่จริงๆแล้วพวกนักทรมานแลนเจอร์เป็นพวกที่น่าสงสารมาก ในอดีตพวกเขาเป็นคนที่มีร่างกายพิกลพิการที่สังคมไม่ยอมรับ แล้วก็ถูกบูลลี่อย่างหนักมาตลอด จะมีก็แต่หลวงพ่อมอกุสเท่านั้นที่ไม่รังเกียจและปฏิบัติกับพวกเขาเหมือนเป็นคนปกติ แล้วก็เอาพวกเขามาเลี้ยงดู แล้วก็ก่อตั้งเป็นขบวนการนักทรมานแลนเจอร์ขึ้นมา เพราะว่าจริงๆแล้วหลวงพ่อมอกุสก็เหมือนจะไม่ใช่คนที่เลวร้ายอะไรมากนัก เขาแค่เป็นคนที่เคร่งศาสนามากๆๆๆๆเท่านั้นเอง เขาก็เลยมีความเชื่อตามคำสอนที่ว่าต่อให้ลงโทษพวกนอกรีตรุนแรงแค่ไหนก็ไม่ได้มีความผิดอะไร แถมมันยังเป็นหน้าที่ที่สูงส่งเป็นภารกิจอันศักดิ์สิทธิ์ที่ได้รับมอบหมายมาจากพระเจ้าอีกต่างหากเพราะฉะนั้นถ้าแคสกาที่มีรอยตีตราที่หน้าอกแปลกๆมาเจอกับมอร์กุสเข้าเธอก็คงจะซวยแน่ๆแต่ก็โชคดีที่ตอนที่แคสกาเดินเอ๋อมาที่เมืองนี้หญิงสาวใจดีที่มีชื่อว่าลูก้าได้มาเจอเธอเข้าซะก่อนลูก้าเห็นว่าแคสกาสติไม่สมประกอบดูแล้วไม่น่าจะดูแลตัวเองได้ลูก้าก็เลยเอาแคสกาไปดูแลตัดมาทางด้านฟาเนเซ่หลังจากเธอมาส่งหลวงพ่อมอร์กุสเสร็จเธอก็ได้รับคำสั่งมาจากศาสนาจักรให้มาช่วยงานหลวงพ่อมอร์กุสตามล่าพวกนอกรีตซึ่งถึงแม้การทรมานของหลวงพ่อมอร์กุสจะโหดร้ายแต่ในกลุ่มผู้ต้องสงสัยก็มีบางคนที่เป็นพวกนอกรีตจริงๆเพราะว่าที่เมืองนี้มีกลุ่มพวกลัทธิบูชาซาตานอยู่จริงๆและพวกบูชาซาตานก็ชอบมาแอบจัดงานปาร์ตี้กันแบบลับๆกันอยู่บ่อยๆแล้วในคืนหนึ่งระหว่างที่พวกบูชาซาตานกำลัง hang out กันอยู่แคสกาก็บังเอิญเดินหลงทางมาที่นี่แล้วรอยตีตราของแคสกาก็เรียกให้วิญญาณเร่ร่อนมาเข้าสิงผู้เข้าร่วมชุมนุมและผู้เข้าร่วมชุมนุมผีสิงก็จะเข้ามาทำร้ายแคสกาที่มีรอยตีตราของเครื่องสังเวย แต่แล้วในทันใดนั้นเด็กผีลูกกรอกลูกชายของแคสกาก็ได้ออกมาปกป้องแม่ของมันและเมื่อพวกลัทธิบูชาซาตานเห็นว่าแคสกาสามารถเรียกผีแล้วก็ไล่ผีได้มันก็เลยนับถือแคสกาและยกย่องให้เธอเป็นจอมแม่มดมาสคอตของลัทธิแล้วก็เอาของบรรณาการมาให้เธอมากมายตัดมาทางด้านกัสระหว่างที่เขากำลังเดินทางมาที่หอคอยแห่งการพิพากษากัสก็ได้บังเอิญไปช่วยชีวิตของเด็กชายจรจัดที่สู้ชีวิตคนหนึ่งที่มีชื่อว่าอิชิโดจากพวกทหารต่างแดนด้วยการโชว์ skill เทพฟันทีเดียวดับไป4ศพ อิชิโดก็เลยประทับใจในความแข็งแกร่งผิดมนุษย์ของกัส เขาก็เลยติดสอยห้อยตามกัสมา แล้วก็คอยตามตื้อ ขอให้กัสช่วยรับเขาเป็นลูกศิษย์ จากนั้นก็ตัดกลับมาทางด้านแคสกากันต่อ พี่สาวใจดีลูกาที่คอยดูแลแคสกาอยู่ตอนนี้ เธอประกอบอาชีพเปิดร้านนวด และพอนีน่าเด็กในร้านของลูก้าคนหนึ่งเห็นว่าแคสกาถูกแต่งตั้งให้เป็นมาสคอตของพวกลัทธิบูชาซาตาน นีน่าก็เกิดกลัวว่าสักวันหนึ่ง คนของหลวงพ่อมอร์กุสจะรู้เข้า และพวกเธอก็จะซวยไปด้วย นีน่าก็เลยจะแอบพาแคสกาไปปล่อยทิ้งไว้ในป่า นิสัยแอบแย่นิดหนึ่ง แต่ก็บังเอิญว่าพวกนอกรีตได้มาเจอเข้าซะก่อน พวกมันก็เลยหยุดแผนการของนีน่า แล้วก็จะลงโทษนีน่าด้วยการจับเธอไปบูชายัญ โทษฐานที่จะเอามาสคอตของพวกมันไปทิ้ง ตัดมาทางด้านกัส เขาได้เดินทางมาถึงเมืองนี้พอดี แล้วก็ได้ไล่ถามหาหญิงสาวที่มีรอยตีตราด้วยท่าทางร้อนรน และลูก้าก็ได้เห็นรอยตีตราแบบเดียวกันที่คอของกัส ลูก้าก็เลยมั่นใจว่าสองคนนี้ต้องเกี่ยวข้องกันอย่างแน่นอน เธอก็เลยพากัสไปหาแคสกา แต่พอลูก้ากลับมาถึงร้านนวด เธอก็พบว่าแคสกาได้หายตัวไปแล้ว พร้อมกับนีน่า พวกลูก้าก็เลยแยกกันตามหา แล้วก็เป็นอิชิโดที่ได้มาเจอกับแคสกา เขาก็เลยได้บอกให้แพ็คพุ่งตัวไปด้วยความเร็วแสง เพื่อไปตามกัสให้มาช่วยแคสกา
じゃあ投げろ、鉄の差は乗れるまで。
แต่ก่อนที่กัสจะมาถึงที่นี่รอยตีตราของแคสกาก็ได้เรียกให้วิญญาณเร่ร่อนให้มาเข้าสิงผู้เข้าร่วมชุมนุมอีกแล้ว แต่ว่าครั้งนี้ลูกชายเด็กผีลูกกรอกของเธอไม่ได้ออกมาช่วยเธอ เพราะว่ามันยังเป็นเวลากลางวันอยู่ แต่สาเหตุที่วิญญาณเร่ร่อนสามารถออกมาปรากฏตัวได้ นั้นก็เป็นเพราะว่าสถานที่ชุมนุมแห่งนี้มีพลังงานในด้านลบมากผิดปกตินั่นเอง แล้วก็บังเอิญว่ากองทัพอัศวินโซ่เหล็กศักดิ์สิทธิ์ได้หาสถานที่ชุมนุมลับของพวกนอกรีตเจอพอดี พวกเขาก็เลยได้บุกเข้ามา แล้วก็ได้ต่อสู้กับพวกนอกรีตผีสิง แล้วก็ที่หอคอยแห่งการพิพากษาสถานที่ซึ่งในอดีตน่าจะเป็นสถานที่จุติของวอยหัวหน้าของเหล่าก็อดแฮนก็ได้มีสาวกชนิดพิเศษตัวหนึ่งอาศัยอยู่ สาวกตัวนี้สามารถเปลี่ยนมนุษย์ให้กลายเป็นปีศาจหรือสาวกเทียมได้ แล้วมันก็ได้เปลี่ยนมาสคอตอีกตัวหนึ่งของลัทธิให้กลายเป็นปีศาจแพะภูเขา ปีศาจแพะภูเขากำลังจะทำร้ายแคสกา แต่ทันใดนั้นกัสก็ได้พุ่งตัวมาด้วยความเร็วเสียงมาช่วยเธอ จากนั้นกัสก็ได้บอกให้อิชิโดพาแคสกากับนีน่าหนีไปก่อน เขาจะได้ต่อสู้ได้ถนัดถนัด แล้วหลังจากที่ไม่ต้องห่วงอะไรแล้ว กัสก็สามารถจัดการกับปีศาจแพะภูเขาลงได้ แต่พอกัสตามมาหาพวกแคสกา เขาก็พบว่าแคสกากับนีน่าถูกพวกอัศวินโซ่เหล็กศักดิ์สิทธิ์จับตัวไปที่หอคอยแห่งการพิพากษาแล้ว พวกแก๊งทรมานแรนเจอร์ได้จับตัวนีน่าไปสอบสวนว่าเธอเป็นแม่มดหรือเปล่า ซึ่งนีน่าก็คิดว่าถ้าเธอบอกความจริงไปว่าแม่มดของพวกนอกรีตที่หลวงพ่อมอร์คุสกำลังตามหาก็คือแคสกา เธอก็คงจะรอดจากการถูกทรมาน แต่นีน่าก็ไม่ได้ทำ เพราะเธออยากจะปกป้องแคสกา แต่พอนีน่าเห็นสภาพของห้องทรมานเท่านั้นแหละ เลือดยังไม่ออกสักหยด นีน่าก็บอกความจริงไปเลย แต่จริงๆแล้วก็ออกมาหยดหนึ่ง แคสกาก็เลยถูกจับไปไต่สวนแทน แต่เนื่องจากว่าเธอไม่ยอมพูดอะไร เธอก็เลยจะถูกจับไปทรมาน เพื่อเค้นความจริง โดยเครื่องทรมาน Iron Maiden หรือเครื่องทรมาน ผมมาจันสาวเหล็ก แต่ก่อนที่แคสกาจะถูกมันหนีบ รอยตีตราของเธอก็เรียกให้วิญญาณของผู้ที่เสียชีวิตจากการถูกทรมานในสถานที่แห่งนี้ออกมาอาละวาด วิญญาณพยาบาทเหล่านี้มีความเครียดแค้นมาก พวกมันได้กลืนกินสิ่งมีชีวิตทุกชนิดที่พวกมันสัมผัสโดน ทุกคนที่ยังมีสติดีอยู่ ก็เลยรีบพากันวิ่งหนี แต่บังเอิญว่าแคสกาสติไม่ดี เธอก็เลยไม่ได้หนีพวกมัน ซึ่งในระหว่างนั้นกัส อิชิโด แล้วก็ลูก้า ก็ได้มาถึงหอคอยแห่งการพิพากษาพอดี แล้วกัสก็ได้แอบเข้ามาจับตัวฟาเนเซ่ แล้วก็บังคับให้เธอพาเข้าไปหาแคสกา แต่พอมาถึงห้องทรมาน แคสกากลับไม่อยู่ที่นี่แล้ว แพ็คคนที่เห็นเหตุการณ์ได้เล่าให้กัสฟังว่าแคสกาถูกพวกวิญญาณพยาบาทกลืนกินเข้าไป แต่พวกมันก็ไม่สามารถทำอะไรเธอได้ เพราะผีลูกกรอกลูกชายของเธอคอยปกป้องเธอเอาไว้ ส่วนทางด้านลูก้ากับอิชิโด ลูก้าได้ขอความช่วยเหลือจากเจอโลม หนึ่งในอัศวินระดับสูงของกลุ่มอัศวินโซ่เหล็กศักดิ์สิทธิ์ที่เคยมาเป็นลูกค้าของเธอ แล้วก็เหมือนว่าจะชอบเธออยู่พอสมควร ให้ช่วยพาเธอไปหานีน่า และพอช่วยนีน่าออกมาได้ พวกเขาก็พากันหนี ส่วนทางด้านหลวงพ่อมอร์กุสกับแก๊งทรมานแลนเจอร์ พวกเขากำลังถูกวิญญาณอาฆาตต้อนจนจนมุม แต่ก่อนที่พวกเขาจะถูกพวกวิญญาณกลืนกิน สาวกปริศนาที่มีพลังพิเศษก็ได้มาใช้พลังเปลี่ยนพวกเขาทั้งหมดให้กลายเป็นอมนุษย์ปีศาจสาวกเทียม จากนั้นหลวงพ่อมอร์กุสที่ได้รับการ power up ก็ได้พ่นไฟออกจากปากใส่พวกวิญญาณพยาบาทจนพวกมันส่วนหนึ่งสลายไป แล้วหลวงพ่อมอร์กุสก็ได้แม่มดหรือแคสกามาอยู่ในกำมือ และแรงระเบิดจาก God Breath หรือลมหายใจแห่งพระเจ้าของมอร์กุสก็ทำให้ลูก้าพลัดตกลงมาจากหอคอย แต่ก็บังเอิญว่าอัศวินกะโหลกผ่านมาแถวนี้พอดี เขาก็เลยช่วยลูก้าเอาไว้ อัศวินกะโหลกกำลังไล่ตามสาวกปริศนาอยู่ แล้วเขาก็ไล่ตามมันมาจนถึงถ้ำใต้ดิน ตัดกลับมาบนหอคอย กัสได้ตามสัมผัสของพวกอมนุษย์มา จนมาเจอกับมอร์กุส กัสพยายามจะชิงตัวแคสกาคืน แต่มอร์กุสก็ไม่ยอม เพราะมันต้องการที่จะเอาแคสกาที่มันคิดว่าเป็นแม่มดไปเผาทั้งเป็น ซึ่งก็แน่นอนว่ากัสเองก็ไม่ยอมเหมือนกัน กัสก็เลยต้องต่อสู้กับนักทรมานแลนเจอร์ ที่ตอนนี้มีปีกกันหมดทุกคนแล้ว ซึ่งพวกนักทรมานส่วนใหญ่ก็จะมีหน้าตาที่น่าเกลียดน่ากลัวไม่เข้ากับปีกสีขาวที่เหมือนกับของเทวดาของพวกมันแต่ก็มีบางคนที่มีหน้าตาบ้องแบ๊วที่ดูเข้ากับปีกสีขาวอยู่แต่ก็เฉพาะแต่หัวเท่านั้นนะเพราะว่า body ของมันนั้นมันบึกมากจนเกินไปตัดมาที่ถ้ำใต้ดินอยู่ๆลูก้าก็ฟื้นขึ้นมาจากการสลบแล้วก็ได้ไปเจอกับสาวกปริศนาพอดีสาวกตัวนี้มันมีชื่อว่าไข่แห่งโลกที่สมบูรณ์แบบในอดีตมันเคยเป็นเด็กที่มีร่างกายที่พิกลพิการที่น่าสงสารและต้องใช้ชีวิตอยู่คนเดียวมาตลอดและเนื่องจากว่ามันไม่มีเพื่อนหรือครอบครัวมันก็เลยได้ถวายตัวของมันเองจนได้ถือกำเนิดใหม่กลายมาเป็นสาวกที่มีรูปร่างคล้ายกับเบเฮลิตพร้อมกับรอยยิ้มที่พิมพ์ใจตัดกลับมาบนหอคอยอีกครั้งซึ่งเนื่องจากว่าสาวกเทียมไม่ได้แข็งแกร่งเท่าสาวกจริงกัสก็เลยจัดการกับปีกที่หัว หน้าแบว แล้วก็หน้าแย่จริงลงได้ แต่การร่วมมือกันระหว่างอิชิโดกับแพ็คกลับไม่สามารถทำอะไรมอร์กุสได้เลยซึ่งก็โชคดีที่มอร์กุสมันมองว่าอิชิโดกับแพ็คเป็นอะไรที่มดปลวกมากๆมันก็เลยบินพาแคสกาไปเผาทั้งเป็นโดยที่ไม่ได้สนใจอะไร กัสก็เลยร้อนรนมากเพราะเขากลัวว่าแคสกาจะเป็นอันตรายเขาก็เลยรีบพุ่งไปหามอร์กุสแต่ก็ถูกหน้านกยิงขนนกมาขวางเอาไว้ แต่กัสก็สามารถจัดการกับหน้านกไปได้ จากนั้นกัสก็ได้ตามไปช่วยแคสกาที่กำลังจะถูกเผาทั้งเป็นตามนิมิตที่เขาเคยได้เห็นพอดีตัดมาที่ถ้ำใต้ดินอัศวินกะโหลกได้นึกถึงเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ที่เขาได้หาตัวไข่แห่งโลกที่สมบูรณ์แบบเจอแล้วก็ฟันมันเข้าไปอย่างจัง แต่มันก็ยังไม่ตายแล้วไข่แห่งโลกที่สมบูรณ์แบบก็ได้ลักพาตัวลูก้าแล้วหนีเข้าไปอยู่ในส่วนที่ลึกที่สุดของถ้ำซึ่งในที่สุดอัศวินกะโหลกก็ได้ตามมาเจอแล้วก็ฟันมันเข้าไปอีกครั้งแต่มันก็ยังหนีไปได้อีกครั้งแต่ไข่แห่งโลกที่สมบูรณ์แบบก็บาดเจ็บหนักมากยังไงมันก็คงจะไม่รอดมันก็เลยจะไปหาที่ตายดีๆบนยอดหอคอยมันจะได้ดูดวงจันทร์ไปด้วยระหว่างที่มันกำลังจะสิ้นใจแต่ในระหว่างที่มันกำลังปีนหอคอยอยู่มันก็ได้เหลือบไปเห็นผีลูกกรอกลูกชายของกัสกับแคสกา ที่กำลังนอนหมดแรงแล้วใกล้จะตาย มันก็เลยรู้สึกสงสารเด็กคนนี้มาก เพราะดูเหมือนว่าเด็กคนนี้จะอาภัพเหมือนกับมัน มันก็เลยอมเด็กผีคนนี้เข้าไปในปาก เพื่อหวังที่จะให้ร่างกายของมันให้ความอบอุ่นกับเด็กคนนี้เป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่เด็กคนนี้จะตาย จากนั้นก็ตัดกลับมาที่กัส เขาสามารถจัดการกับหลวงพ่อมอร์กุสร่างแรกลงได้ หลวงพ่อมอร์กุสก็เลยต้องใช้ร่างสองเปลี่ยนขนทุกเส้นบนร่างกายให้กลายมาเป็นขนนกเหล็กให้มาเป็นชุดเกราะแล้วเข้าโจมตีกัส หลวงพ่อมอร์กุสคิดว่าสิ่งที่ช่วยชีวิตเขาเอาไว้ก็คือพระคัมภีร์ที่เขาพกติดตัวตลอดแต่จริงๆแล้วพระคัมภีร์มันทะลุจนกลวงโบไปแล้วเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วสิ่งที่ช่วยชีวิตเขาเอาไว้ก็คือพลังของปีศาจที่เขาได้รับมาจากสาวกไข่แห่งโลกที่สมบูรณ์แบบต่างหากจากนั้นทั้งสองคนก็ได้สู้กัน แล้วกัสก็สามารถจัดการกับมอร์กุสลงได้โดยอาศัยเพียงแค่จุดอ่อนเล็กๆเพียงหนึ่งเดียวบนร่างกายของมอร์กุสเท่านั้น
天国には一人で飛んできやがれ。
แต่ถึงแม้จะจัดการกับมอร์คุสได้แล้วคลิปนี้ก็ยังไม่จบเพราะไฮไลท์ของคลิปนี้ก็คือการคืนชีพของกรีฟีดไข่แห่งโลกที่สมบูรณ์แบบได้ฟักตัวลูกชายของกัสกับแคสกาจนได้ถือกำเนิดใหม่มาเป็นเหยี่ยวแห่งแสงกรีฟีดพร้อมกับตอนที่ตะวันกำลังจะขึ้นพอดี
時が満ちる。残念だが、この祭りの筋書きを変える方は人の手にはない。何がどうなって。
すでに我らは因果の流れの中。
塔が化け物に薄まってく。
すごい。生きる者、死んでる者、ここにあるすべての魂が一つのものを求め泣いている。
すべてが私を、私の生み出す世界を求め泣いている。すべてが一つの声に満たされていく。光があふれ。
グリフィス。
求めし者は来たれり。
เหมือนว่ากรีฟีดจะยืมร่างลูกชายของกัสกับแคสกามาใช้ จนได้มาจุติใหม่ มามีเลือดเนื้อบนโลกใบนี้อีกครั้ง ซึ่งมันก็ทำให้กัสรู้สึกดีใจมาก ที่จากนี้ไปเขาจะได้ไม่ต้องตามหาก็อดแฮนด์ให้เมื่อย ถ้าได้เจอตัวกับกรีฟิตอีกครั้งเมื่อไหร่ เขาสาบานว่าจะตบมันให้ดิ้นเลย ตอนหน้าพบกับผู้ช่วยคนใหม่ของกัส แม่มดตัวจริง และก็การกำเนิดของกองพันเหยี่ยวใหม่